King Power ตอบโจทย์ทุกสไตล์ ทุกสายนักช็อป คนไทยไม่มีไฟลต์บินก็ช็อปได้ หากคุณคือนักช้อปปิ้งสายแบรนด์เนม King Power แหล่งช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม ทั้ง Duty Free และ Non duty free ให้คุณได้ช้อปปิ้งทั้งสินค้าแบรนด์เนมหรูชั้นนำ ส่งตรงถึงบ้านของคุณ โดยไม่ต้องมีไฟลต์บินเป็นกำแพงกั้น ทำให้คุณสนุกไปกับการช้อปปิ้งอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ นาฬิกา หรือสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ตั้งแต่สินค้าแฟชั่น แว่นตา น้ำหอม และเครื่องสำอางหลากหลายคอลเลกชันที่เกาะติดทุกกระแสเทรนด์ มากกว่าด้วยความประหยัดและคุ้มค่ากว่าใคร กับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษมากมายทุกเดือน ให้สายแบรนด์เนมอย่างคุณไม่มีเอ้าท์ โดยไม่ต้องมีไฟลต์บิน อยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่ช็อปนั้นได้เลย ที่ King Power ทุกสาขา ทั้งรางน้ำ มหานคร พัทยา และภูเก็ต ไม่ว่าคุณจะเป็นนักช็อปสไตล์ไหน ติดตามโปรโมชั่นช้อปปิ้งสุดพิเศษได้ทาง Facebook King Power Official หรือโทร 1631 King Power คนไทยไม่มีไฟลต์บินก็ช็อปได้